ดาวดำโดยจอมมารน้อย เข้าพรรษาว่าด้วยบุญกรรม เข้าพรรษาปีนี้ย้อนคิดเรื่องบุญกรรมที่กำลังตามทันในทุกวงการ โดยเฉพาะพระชั้นผู้ใหญ่เกือบ 20 รูป ที่พัวพันกับสีกา และใช้เงินบริจาคเพื่อสนองตัณหา สร้างวิกฤตศรัทธาให้พุทธศาสนิกชน ลังเลแม้แต่จะใส่บาตรหรือเข้าวัดทำบุญ หลายรูปลาสิกขาด้วยความอับจน เพราะเคยใช้ผ้าเหลืองเป็นบันไดแสวงหาอำนาจและผลประโยชน์ ไม่ต่างจากนักการเมืองบางคนที่แม้กฎหมายเอื้อมไม่ถึง แต่ก็ไม่พ้นผลกรรม ทั้งที่ถูกดำเนินคดี หนีศาลหรือถูกประณามจากพฤติกรรมของคนในครอบครัว แต่ในอีกมุมก็ยังมีคนบุญใหญ่ เช่น ทักษิณชินวัตร ที่แม้ถูกยึดอำนาจและเนรเทศ แต่ยังกลับมามีบทบาทอีกครั้ง ด้วยแรงหนุนจากนโยบายเพื่อประชาชนอย่าง 30 บาทรักษาทุกโรค และการปราบยาเสพติด แม้จะมีบาปจากข้อกล่าวหาเรื่องฆ่าตัดตอน แต่ก็มีบุญจากการช่วยชีวิตผู้คนมากมาย ทั้งหมดนี้คือบทสะท้อนว่าบุญกรรมทำงานเร็วขึ้นกว่าที่คิด และเราควรมองด้วยสติไม่ใช่อคติ เพื่อไม่ให้ทุกข์ใจตลอดพรรษานี้หรือทั้งชีวิต ทุกท่านสามารถติดตามเนื้อหาในคอลัมน์ดาวดำโดยจอมมารน้อยได้ที่ ThaiTabloid ค่ะ